อ่าฮะก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Korrakrit F.Y. และวันนี้เราจะมาเล่น Advanced Challenge กันนะครับผม มา หลังจากที่เรานั้นได้เล่น Daily Challenge ไปแล้วเมื่อกี้เลยนะครับ <laughs> เราก็มาต่อที่ Advanced Challenge กันนะครับ Sus by Wispy อ่า ใช้ได้ tier สามหมดเลยอ๋อไม่ใช่ ดัต tier สาม โมไล tier สาม มอชชูเตอร์ tier โอ้ไม่นับ แทชูเตอร์สองหมดเลย ความหนึ่งอ่าฮะ มีอะไรบ้าง หูย โมแอปเฮมสองพันเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ สองพันเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ขายได้ไหมขายได้ ใช้กี่ตัวก็ได้ตอนนี้เลือดหนึ่ง speed สี่ร้อย เฮ้ย มีให้เล่นโมแอปโชปอ่ะ ไอเฮลิคอปเตอร์ ดูอิด tier สามได้อยู่ เผื่อจับเซรามิกอะไรอย่างงี้ ได้ใช่ไหม สาธุทีครับ ป่ะ หรือลองใช้แพ็คฟาสตี้ดิ ดูก่อน ดูเชิง อือหือดูเชิง อันนี้ไม่ได้ความเร็วความเร็วเนี่ย โอ้โห โอเค เก็ต อืม มานี่อ่ะถ้าเราใช้เนี่ย เราไว้ตรงนี้ เราเอาไว้ตรงนี้ได้ไหม ตรงนี้นะ แล้วก็เรา เฮ้ย นี่อะไรเนี่ย ใช้นี้ได้เหรอ อันนี้ไหมคือแบบลองแบบ ดันไปเรื่อยๆ แล้วก็ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวก่อน คือดันยื้อเวลาไปเรื่อยๆ ถ้าถ้าได้นะ คิดว่า มันได้ไหมดูก่อน มันยื้อได้ไหม อ่าได้ได้ยื้อได้ยื้อได้ อืม เราก็ทำการสร้างเจ้านี่ และให้มันปล่อยหนามให้ได้เยอะเยอะที่สุด bigger มา faster เหลือสามร้อย เอา glue ช่วยไหม เผื่ออะไรพังมา glue มา bigger ด้วย sticky อ่ะ ลองดู อันนี้มั่วเนี่ย โอ้โห นานจัง เร่งแล้วกันนะ สองพันเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ เท่าไหร่อะจากสองร้อยใช่ไหมเกือบเกือบสองร้อยมาร้อยเก้าสิบนิดๆเรื่องสี่พันเลยเหรอโดยประมาณ โดยประมาณสี่พันเลยเหรอ โอ้โห เมื่อไหร่จะพังวะเนี่ย แต่ตอนนี้คือหนามเราเยอะมากเลยคิดว่าน่าจะไหว เฮ้ยทุกคนมันเริ่มพังแล้วทุกคนโอ้ เดี๋ยวนะ ถ้าเราลองขายหนาม ได้ไหม อะไรนี่เป็นควอต เราก็ซื้อหนามกลับคืน นะช่างเถอะเสียนิดหน่อยไม่เป็นไร ลุงแอปแต่แรกดีกว่า ตีแรงขึ้นนิดนึง รอต่อไป รอต่อไป รอ อืมเอาไม่ได้ด้วยของครับ รอ เมื่อไรจะพัง <laughs> โอ้โห โคตรอึดอ่ะ เฮ้ยหนาหนาเมื่อ เมื่อกี้หายไปตอนเราขายอะ หนาไม่หายใช่ไหม ถ้าหายนี่ยุ่งเลยนะ ยังไม่หายไม่หาย ไม่ใช่เราจะเอาเอาช่วยช่วยยิงนิดนึง ได้ไหม อ่ะ ทุกคนระดมเลยทุกคน ระดมพังหน่อย เอาไปขายนี่ได้ อ่าฮะ เมื่อไหร่จะพังวะเนี่ย สี่พันใช่ไหมอากาศไว้ตอนนี้คือเตรียมขายทุกอย่างแล้ว อ่ะ อีกสักตัว เอาทุกคนน้ำหายเราจบทุกคน <laughs> น้ำหายทุกคน เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวนะ เอาไม่อกี้ได้เมื่อกี้ได้ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคน เดี๋ยวเราจะ time lapse stop อะไรเออ <laughs> ขี้เกียจตัดอะ โอเคทุกคน มันก็จะพังแล้วทุกคน อ่ะเอาเรื่องนะ รอมันเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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  เอ้า เอ้า <laughs> นึกว่าต้องวางตัวเพิ่ม ไม่ต้องแล้วเหรอ โอเค ง่ายดายซะเหลือเกิน Advanced Challenge อะไรวะเนี่ย โอ้ <laughs> พูดโคตรอวดเลยเค โอเคครับผมยังไงก็ ก่อนไปซื้อเลยดี Lantern ไหม บี เอฟ บี ไม่มี skin บี เอฟ บี ด้วย อืม บลูน อ่า <laughs> เปล่าเปล่า <coughs> ฮาโลวีนเนี่ยฮาโลวีน แล้วก็ บี เอฟ บี โอเค น่ามีอะไรละ ยังไงก็ ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะครับผม ขอบคุณสำหรับดูการดูกันด้วยกันนะ พูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาดูกันด้วยนะครับผม ถ้าใครดูถึงตอนนี้นะครับ ก็ ก็ดีมากเลยครับผม อ่า นั่นแหละ <laughs> เดี๋ยวผมมีอะไร request มากันได้เนาะ คอมเมนต์ ว่าอยากให้ทำอะไรก็บอกได้นะครับผม ช่วงนี้ก็อาจจะลงคลิป บี ที ดี ไปก่อนเนาะ โอเค ยังไงก็สำหรับวันนี้ ขอบคุณครับผม